เพราะว่ามันเป็นคลิปสอนประกอบ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะร้าน Unify นะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบกล่องตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะบางทีเนี่ยเวลาที่แกะกล่องออกมาเนี่ยกล่องมันจะไม่ได้ไปเป็นแบบเหมือนในไลฟ์อะค่ะที่แบบหน้าตาสำเร็จรูปนิดนึงจะไม่ใช่นะคะบางทีมันจะแยกส่วนไปแบบนี้นะคะลูกค้านี่แพนกล้องมาเลยนะมันจะแยกส่วนไปแบบนี้ไปให้นะคะ ลูกค้าค่ะกางออกมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะบางทีมันก็จะงงๆนิดนึงนะคะนี่เนาะงงๆแบบนี้นิดนึงนะคะข้อต่อบริเวณนี้บางทีเขายังไม่ได้ประกอบไปให้นะคะ ลูกค้าสังเกตนะข้อต่อตรงนี้นะคะกับข้อต่อบริเวณพวกนี้นะเขาจะเหมือนกันนะคะ ลูกค้านี่เนาะวิธีการประกอบข้อต่อตรงนี้นะคะ ลูกค้าคะนี่นะวิธีการประกอบนะเวลาประกอบเนี่ยเราจะวางตรงนี้นะคะ ลูกค้าคะวางตรงนี้กับตรงนี้นะคะ วางให้ตรงกันแบบนี้นะคะ วางแบบนี้เท่านั้นนะคะ วางให้ครอบกันแบบนี้นะคะแล้วก็เคาะเข้าไป เท่านี้นะคะทำแบบนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะวางยังไงคะวางอย่างนี้นะ วางแบบนี้เท่านั้นวางเหมือนฝาพับไว้นะคะ แล้วก็เคาะเข้าไป เท่านั้นนะคะทำแบบนี้เท่านั้นนะอ่ะนะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้เนาะอันนี้เนาะต่อตรงนี้นะคะด้านข้างตรงนี้นะคะลูกค้านี่เนาะต่อบริเวณนี้นะคะนี่คือแม่ค้าจับคู่ไว้ให้แล้วลูกค้าก็ลองแยกๆดูนะคะลูกค้าค่ะอ่ะอันนี้นะคะอยู่อันนี้ไม่ได้แสดงว่าอันนี้คือด้านหลังนะคะคือด้านหลังนี่เนาะตรงนี้นะคะลูกค้าค่ะตรงนี้เนาะต่อตรงนี้นะคะลูกค้าอ่ะตึ๊กตึ๊กตรงนี้ก็คือช่องตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเคาะเข้าไปเหมือนเดิมนะคะลูกค้าอ่ะ คอยากนิดนึงนะตรงเนี้ย นะ อ่ะนะคะแล้วก็ ด้านบนเหมือนเดิมนะคะก็คือแยกๆเป็นคู่ไว้ลองวางซ้อนๆกันดูค่ะอันไหนรูไหนได้ก็รูนั้นนะคะ อ่ะ โอเคนะฝั่งนี้นะหน้าตาออกมาก็คือจะได้แบบนี้เนาะนะคะลูกค้านี่นะ อ่ะ เหมือนกันนะคะลูกค้านี่เนาะอ่ะ เรียบร้อยนะคะลูกค้าเรียบร้อยค่ะ อะไรขาดหายไปนะคะฝาหน้าใช่ไหมนี่นะคะฝาหน้าเนี่ยแยกส่วนมาแบบนี้วิธีการประกอบนะคะลูกค้าค่ะนี่เลยเนาะอ่ะ เราจะประกอบใส่เข้าไปบริเวณรูตรงนี้นะคะนี่เนาะเราจะใส่เข้าไปนะค่อยๆสอดเข้าไปนะคะลูกค้าค่ะนี่เนาะอ่ะ ค่อยๆสอดเข้าไปนะนี่เลยนะ ฟึบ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 นะอ่ะเรียบร้อยนะคะจะมาอยู่ด้านข้างแบบนี้เรียบร้อยแล้วสองฝั่งทำเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าสองฝั่งทำเหมือนกันเนาะอ่ะ ใส่เข้าไปนะคะ อ่ะ แค่นี้นะคะแค่นี้เลยนะคะลูกค้าค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าตาโดยปกตินะคะที่โรงงานจะพับส่งมาให้นะคะวิธีการประกอบจริงๆก็คือกางออกนะคะกางออกเนาะนะอันนี้คือข้อต่อที่ลูกค้าต้องประกอบนะคะตรงนี้เนาะตรงนี้นะ อ่ะกางออกมานะคะ ข้อต่อกับตัวช่องเขาจะตรงกันพอดีนะคะวิธีการประกอบก็คือเคาะเข้าไปนะคะอ่ะ เรียบร้อยค่ะ เอ๊ะติดอะไรนะคะอ๋อประกอบไม่ดีนะคะก็เช็คเอานะคะ ถ้าประกอบไม่ดีเนี่ยมันก็จะใส่ไม่ได้แบบเมื่อกี้เนาะขออภัยนะคะอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ